ก็สวัสดีครับอยู่กับผมเติ้ลฟอร์มดีวันนี้ผมก็จะมา reaction ของ แก๊ง XD หรือว่า Fammozy หรือว่าลิขสิทธิ์นะว่าจะเป็นยังไงก็ไปฟังเลยเพิ่งปล่อยไป 2 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็มี 2 คอมเมนต์ที่เขามาเม้นให้ผมนะ react เพลงนี้ให้หน่อยเพราะว่าเขาเป็นสมาชิกของแก๊ง XD นะก็ว่าจะเป็นยังไงก็ไปฟังกันเลย
Okay.
Let's go เพลงนี้ก็เพิ่
Like กู Fammozy feel like a boss ตอนกูเดิน jogging yeah right to the top กูไม่ต้อง worry yeah เดินไปข้างหน้าไม่มีทาง
งปล่อยแหละ อะไรเข้าตาวะ
stopping มึงยังติดไม่เด็กน้อยกลับไปดูสิแคปปี้ปืนกูยิงกาดเนี่ยเทพไม้กูคนเรียกกูว่าปีศาจไม่สนิทติดตลกกูใช้ตีนตีปากถ้าเกิดฝีมือมึงยังไม่ถึงก็อย่าสู้กูจะดีกว่าไอ้เหี้ยความฝันในเช่นพวกมึงอะหยุดเพ้อแก๊สแก๊สกันทั้งวันอะอยู่ในวอต
เยสโคตรรัวว่ะ เยสบัตรสายฟ้าเอาว่ะ
multiverse แก๊สแก๊สซูเปอร์คาร์แก๊สแก๊สธนบัตรแย่แก๊สตลอดเวลากับพวกกูรวยกันในสาย friendly กันตลอดนะไม่ใช่เพราะแค่
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
lady พวกกูมัน crazy หน้าหีมึงมันเสี่ยวระดับของมึงยัง baby เทียบกูยังไม่ติดไม่ต้อง talk กับเมดี้ถ้าใจกลางแล้วปอดแหกก็กลับไปอยู่ใน safety ผู้คนมากมายที่อยากจะใช้ในเทสมีและแกงกูขึ้นไปที่หนึ่งแล้วก็ไม่น่าว่า XD อยากใช้ของแท้พวกกูชอบคีบสดตำรวจทำหน้าเหวอในตอนนี้พวกกูดีโซบะ
ใครว่าคนนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะ
Like a boss ตอนกูเดิน jogging yeah right to the top กูไม่ต้อง worry yeah เดินไปข้างหน้าไม่มีทาง stopping มึงยังติดไม่เด็กน้อยกลับไปดูสิแคปปี้ yeah อยากจะแซงแต่มึงไม่ดูสมดุลล้อโทษทีกูแมนเลยมีสาวๆมาลุมล้อมอยากสัตว์ก็มาไม่ใช่มึงดีแต่คำพูดเดี๋ยวจะไม้ประธานเขาที่กับบ้านมึงดังตุ้มเงินกูเหลือๆไปโทษไหวน้องกูไม่ชอบเหมือนใครใจกูมันฮอตกูเลยร้อนเหมือนไฟเอาแบบพวกมึงไอสัตว์ที่ชอบทำตัวเหมือนควายเหี้ยเคยลำบากก่อนจะขึ้นมาจุดสูงแล้วกูไม่เคยจะยอมแพ้ไม่วันนี้โลกจะหยุดหมุนให้วันนี้กูขุดหลุมไว้ให้พวกหมาหลังอานน่ะขุดหลุมศพนะไม่ใช่ขุดหลุมพรางแย่ตีที่กับบาลตอนมึงทำหน้าตึงมองคุยเลยไอ้เบื้องเดี๋ยวกูก็ตามไปฆ่ามึงไม้ฟาดจนสลบไม่มีที่ให้มึงหลบเล่นไม่ให้หมดเอาให้ตายไปข้างหนึ่งแล้วมึงเหี้ยอะไรอ่ะแน่นอนว่า
เยสเนี่ยโคตรเอา เยสโคตรเอาว่ะ เอี้ยคนตัดโคตรเฟี้ยวว่ะ เอฟเฟกต์โคตรเฟี้ยวว่ะเป็นสายฟ้า
nothing กูเห็นมึงไม่อยู่อย่างเดียวแน่นอนก็ต้องเป็นก๊อปปี้หน้าตามึงเหี้ยมากไม่ต่างอะไรกับกอบลินแต่พวกกูซ้อมล่ารางวัลแล้วก็เอาเงินไปช้อปปิ้งเลยกู Fammozy feel like a boss ตอนกูเดิน jogging yeah right to the top กูไม่ต้อง worry yeah เดินไปข้างหน้าไม่มีทาง
โคตรปั่น
stopping มึงยังติดไม่เด็กน้อยกลับไปดูสิแคปปี้ปืนกูยิงกาดเนี่ยเทพไม้กูคนเรียกกูว่าปีศาจไม่สนิทติดตลกกูใช้ตีนตีปากถ้าเกิดฝีมือมึงยังไม่ถึงก็อย่าสู้กูจะดีกว่าไอ้เหี้ย
ก็จบไปนะ โคตรเฟี้ยวอ่ะฟังจนเพลินเอ้าจบแล้วหรอ ก็จบแล้วนะทุกคนนะก็ XD เนี่ย เพิ่งปล่อยไปยอดอยู่นี่แหละ25 <coughs> ก็กดติดตามผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเท่เกินนี่ เท่เกินพี่ชายเดือดจ้านี่คอมเมนต์เท่ไปพี่เวอร์จัดวะ Fammozy นะ MV สวยนะ รวมกับเอฟเฟกต์แบบเป็นหมัดส่วนมึงเป็นใส่สนับแล้วก็เป็นหมัดเอฟเฟกต์เป็นสายฟ้าโคตรเฟี้ยวอ่ะ อันนี้เป็นเซียนกระบองหรือเปล่าเห็นพูดถึงนะเกี่ยวกับพวกกูกระบองอ่ะ เฟี้ยวนะ คนตัดเก่งชิบหายเลยไม่รู้ว่าใครนะ เดี๋ยวนี้คนรับทำ GTA เยอะนะเพราะว่า GTA มาแรงอ่ะ แต่ผมก็อยาก เล่นนะแต่ก็งั้นแหละไม่มีสปอนเซอร์ไง เดี๋ยวก็มีคนจมอีกบ่นไปเฉยๆแหละแค่นี้พอ รวมๆก็เฟี้ยว ยอดวิวผมก็จะ ผมทำคลิปมาจะถึง200คลิปละ รวมทั้งยอดวิวทั้งคลิปเนี้ยก็จะ300,000วิวละ ตอนนี้ก็ประมาณ 299,987 นี่แหละ เดี๋ยวก็ถึง 300,000 ละ รวมยอดวิวทั้งหมดที่ผมทำมา ก็จะถึง 300,000 แล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถึงเองแหละรอดูแหละพรุ่งนี้ถึงแน่นอนแหละเพราะว่าทำคลิปนี้เดี๋ยวก็มีคนตอบรับดีแล้วก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นเป็น 300,000 วิวนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามผมอยู่นะ support ผมไปเรื่อยๆนะผมก็ ทำแบบนี้แหละผมก็อยู่แต่บ้านตอนเช้าผมก็ขายของช่วยพ่อแม่ เป็นรายได้ผมด้วยต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ต่างคนก็ต่างเข้าใจกันเพราะว่าอันนี้เราทำในสิ่งที่ชอบเนี่ย ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแบบเวลาไหนทำก็ทำไปนะเวลาไหนก็มี จังหวะแบบได้ทำคลิปนั่นคลิปนี้ก็เดี๋ยวก็ทำลงเองแหละหรือว่าคลิปแบบ อยู่กับเพื่อนนั่นนี่มันเดี๋ยวมันก็มีแหละพวกในอนาคตต่อไปข้างหน้าเดี๋ยวมันก็มีเองแหละถ้าเราดังหรือว่ามีคนรู้จักหรือว่ามีคนใจดีเอาเราไปอยู่ด้วยแบบเรียนรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำ YouTube มันก็เดี๋ยวมันก็มาเองแหละทุกคน เราก็รอแค่นั้นแหละ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพลงนี้ก็รวมก็เฟี้ยวนะ XD แล้ว Fammozy หรือว่าลิขสิทธิ์นะ
ลอดนะไม่ใช่เพราะแค่
เนี่ยเห็นไหมหมัดเนี่ยวะ นี่เห็นไหมหมัดสายฟ้านี่โคตรเฟี้ยวอ่ะเนี่ย
เด็กน้อยกลับไปดูสิแค่ปีปืนกู
นี่โคตรเฟี้ยว ก็ผมก็ทำให้นะก็ผมก็ react ตามสไตล์ของผมนะผมก็พูดจากสื่อ จากความรู้สึกที่ผม react ไปนะก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็อย่าลืมกดแชร์ไปที่ TikTok ด้วยนะทุกคนนะดัน feed ให้ผมด้วยนะก็อาจจะให้ sub ขึ้นเร็วไป10,000 sub เหมือนคนอื่นบ้างนะผมก็ยังหลัก 2,000 นะก็ ประมาณอีก4 เดือนก็จะปีใหม่แล้วเดี๋ยวมันก็มีอะไรมาใหม่ๆมาแหละอยากให้คนติดตามเยอะๆอ่ะก็ ประมาณนี้แหละเจอกันใหม่คลิปหน้า let's go.